สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการถอนเงินหรือว่าแลกของรางวัลจากเว็บไซต์ z.com research ยังไงให้เสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดนะครับ โดยที่ปกติเนี่ยผมจะแลกเป็นบัตร True Money ซึ่งเมื่อได้บัตร True Money มาเนี่ยผมก็จะทำการเติมใน wallet โดยตรง แล้วทีนี้เนี่ยมันจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 25% ในการแลกบัตร True 1 ใบนะ ซึ่งถ้าผมแลก 50 บาทเนี่ยก็จะเสียไป 12 บาท 50 สตางค์เลยนะ ถือว่าแพงมากๆ แพงโคตรๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาสอนวิธีการถอนเงินเข้า True Money ยังไงให้เสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดน้อยกว่าการเติมเงินแบบบัตร True Money แน่นอนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราทำการแลกของรางวัลก่อนเลยนะครับ เราไปดูวิธีการแลกของรางวัลกันนะครับ กดไปที่แลกของรางวัลตรงนี้นะกดตรงนี้ พอดีผมมีคะแนนถึงยอดขั้นต่ำในการแลกผมก็เลยคิดว่าจะมาแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กดที่แลกของรางวัลนะครับ แลกรางวัลนะ กดเข้าไป จะแลกในแอปก็ได้ แต่ว่าในแอปเนี่ยมันก็จะเด้งมายังเว็บไซต์อยู่ดีนะครับ โอเค พอมาหน้านี้มันจะมีของรางวัลอยู่นะครับ ก็คือจะมีชมชอบบัตร True Money บัตร Garena บัตร Steam Wallet แล้วก็รางวัลอื่นๆตรงนี้นะ ซึ่งรางวัลที่เราต้องแลกก็คืออันนี้นะครับ ชมชอบนะครับ ให้ทุกคนทำการติ๊กไปที่ชมชอบได้เลยนะครับ ชมชอบอันนี้ กดติ๊กเข้าไปนะครับ เราจะแลกเป็นชมชอบนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ กดยืนยันไปนะ โอเค หลังจากที่เรากดชมชอบแล้วก็กดยืนยันมาแล้วเนี่ย มันก็จะมายังหน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือเรากดที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกคะแนนว่าเราจะแลกที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกไปนะ ตรงนี้เนี่ยเราหาชมชอบนะครับ มันจะมีอยู่ อันนี้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้นะครับ ขั้นต่ำในการแลกของชมชอบเนี่ยจะอยู่ที่ 400 คะแนนนะครับ จะได้อยู่ที่ 100 บาท หรือว่า 100 คะแนนชมชอบ 100 ชมชอบ point นะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยก็คือ 1,000 ชมชอบ point จะใช้คะแนนของ z.com เนี่ย 4,000 คะแนน ก็คือ 4 คะแนนของ z.com research เนี่ยเท่ากับ 1 คะแนนชมชอบ point นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นบัตร True เนี่ยผมลองคำนวณดูก็คือจะอยู่ประมาณ3คะแนนกว่าๆต่อ 1 บาทนะครับ แต่ว่าชมชอบเนี่ยจะอยู่ที่ 4 คะแนนกว่าๆต่อ 1 บาท ตรงนี้ผมขออธิบายว่าเรทคะแนนในการแลกของชมชอบกับบัตร True Money เนี่ยมันอาจจะต่างกันนิดนึง ก็คือชมชอบอาจจะแพงกว่านิดนึง แต่ว่าพอเราเอาไปเติมใน True Money Wallet เนี่ยมันค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็ให้ทำตามผมได้เลยนะครับ ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับว่ามันถูกกว่า การเติมแบบ True Money แน่นอนนะครับนะการเติมแบบบัตร True Money แน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะแลกเป็น100 คะแนนชมชอบ point นะครับ100 ชมชอบ point ตรงนี้จะใช้อยู่ที่ 400 คะแนนของ z.com นะครับกดเข้าไป แล้วก็ทำการกดที่ยืนยันตรงนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยทางแอปจะทางเว็บไซต์เนี่ยจะให้เรายืนยันก็คือยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับโดยที่ทางเว็บไซต์เนี่ยจะส่งเป็นรหัส OTP มาโดยที่เรากดที่ตรงนี้นะครับกดขอรหัสตรงนี้เลยนะ แล้วก็รอรหัสมาพอรหัสมาปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาใส่ในช่องนี้นะครับแล้วก็ทำการกด ยืนยันนะครับโอเค หลังจากที่กด ยืนยันตัวตนไปแล้วเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้เราสามารถที่จะเช็ค รายละเอียดของรางวัลที่เราต้องการแลกไปของรางวัลที่เราแลกไปตรงนี้ได้เลยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าเรากด เลือกของรางวัลที่เราต้องการถูกหรือเปล่านะครับโอเคพอถูกต้องแล้วเรากดยืนยันเข้าไปได้เลยนะครับในช่องนี้นะครับกดยืนยันนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการแลกไปแล้วนะครับแล้วก็มีอีเมลแจ้งเตือนมาแล้วว่าได้แลกของรางวัลไปนะครับตอนนี้คะแนนผมมีอยู่54คะแนนโดนหักไปเรียบร้อยนะครับก็ถ้าเราแลกเป็นบัตร True Money บัตร Garena บัตร Steam Wallet แล้วก็ชมชอบเนี่ยทางเว็บจะส่งของรางวัลให้เราตรงนี้นะครับก็คือรางวัลทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะมาเช็คตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ของรางวัลเนี่ยจะได้ภายในวันศุกร์นะครับเราจะแลกวันอะไรก็แล้วแต่ เราจะได้ของรางวัลภายในวันศุกร์นะครับถ้าวันนี้ผมแลกวันพุธไปนะครับวันนี้วันพุธเดี๋ยวประมาณอีก2วันก็คือวันที่27วันศุกร์ที่27นี้เนี่ยได้แน่นอนนะครับของรางวัลนะ โอเคตรงนี้ผมก็เคยแลกไปแล้วนะครับเป็นบัตรชมชอบ point 100คะแนนก็คือผมแลกไป4รหัส4ใบนะครับซึ่งทางเว็บก็จะส่งรหัสแบบนี้มาเราสามารถที่จะเอารหัสตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องเอารหัสเนี่ยไปเติมในแอปชมชอบนะครับซึ่ง วิธีการเติมในแอปชมชอบเนี่ย ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้สอนวิธีการสมัครแอปชมชอบไปแล้วใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ย ให้ไปสมัครก่อนได้นะครับไปดาวน์โหลดใน Play Store หรือว่าใน App Store แล้วก็ไปสมัครให้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอเราสมัครแอปชมชอบแล้วเนี่ย ให้เรามาที่เมนูตรงนี้นะครับเมนู แลกโค้ดตรงนี้นะครับแลกโค้ดตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะ แล้วก็ให้เราทำการเอารหัสตรงนี้ Copy รหัสตรงนี้มานะครับ Copy มาปุ๊บคัดลอกนะครับแล้วก็ทำการไปวางในแอปชมชอบนะครับก็ใส่รหัสตรงนี้ไปนะครับ ใส่รหัสในช่องนี้เลยนะครับ แต่รหัสอันนี้เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ ทั้ง4รหัสทั้ง4ใบนี้ผมได้ทำการเติมไปแล้วนะครับได้ทำการแลกโค้ดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานนะครับว่าผมแลก ไปจริงๆนะครับ ให้มาที่เมนูแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับแลกเปลี่ยนก่อนเลยนะครับกดเข้าไป แล้วก็กดมาที่ประวัติการแลกของรางวัลประวัติการใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการแลกรหัสไป4รหัสนะครับซึ่งเท่ากับ400บาทนั่นเองนะครับ400คะแนนก็400บาทนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาลองถอนให้ดูนะครับ อันนี้ผมแลกจากเว็บไซต์ z.com แน่นอนนะครับสีรหัส น่าเสียดายนะครับ ที่ผมไม่ได้บันทึกวิดีโอตอนที่ผมแลกรหัสนะ ก็อันที่จริงผมได้บันทึกไว้วิดีโอ แต่ว่าผมเผลอลบไป มันก็เลยไม่มีนะ โอเค ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแลกเปลี่ยนจากชมชอบเนี่ย การโอนจากชมชอบไปที่ True Money Wallet นะครับ เมื่อกี้เราเอารหัสจากชมชอบมาเติมในนี้ ก็คือเราเอารหัสตรงนี้ ไปเติมในแอปชมชอบก่อน หลังจากที่เราเติมในแอปชมชอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้คะแนนมา 400 คะแนนนะ ซึ่งเมื่อเราได้คะแนนมาปุ๊บ ทุกคนจะแลกกี่บาทก็ได้นะครับ 100 200 300 400 แล้วแต่นะครับ พอเราเข้ามาในแอปชมชอบเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรามาที่เมนูแลกเปลี่ยนตรงนี้นะ เมนูแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดไปที่เป็นอื่นๆ ตรงนี้เลยนะครับ กดไปที่เป็นอื่นๆนะ มันก็จะมีพวก Shopee Pay True Money Wallet แล้วก็กสิกรแบงค์เท่าที่ผมรู้จักนะครับ แล้วก็จะมีพวกเหรียญคริปโตต่างๆ BTC ETH พวก Ethereum Bitcoin แล้วก็ BUSD ต่างๆ ก็มีนะครับ เราสามารถที่จะแลกได้นี่ผมก็จะมาแลกเป็น True Money Wallet ซึ่งตรงตามหัวข้อที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือถอนจาก z.com เนี่ยเข้า True Money Wallet โดยที่เสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดนะครับ โอเค เรากดเข้าไปที่ True Money Wallet ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องเพิ่มในส่วนของ True Money Wallet ก่อน โดยที่ใส่เบอร์ของเราเข้าไปนะครับ ใส่เบอร์ของเราเข้าไปเป็นเบอร์ True Money Wallet นะครับ ก็จะใส่ศูนย์ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ผมก็ได้เพิ่มไว้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเพิ่ม wallet ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าการแลกของรางวัลนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการแลกเนี่ยจะต้องขั้นต่ำก็คือ 100 คะแนน 100 CCP นะครับ ตรงนี้เงื่อนไขตรงนี้เลยนะ 100 คะแนนถึงจะแลกได้นะครับ แล้วก็เราจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 8%นะครับ 100 คะแนนเนี่ย 100 คะแนนเราจะเสียค่าธรรมเนียมแค่ 8 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะได้ 92 บาทนั่นเอง ซึ่งถูกกว่าการเติมใน True Money Wallet แน่นอนนะครับ 12%เลยนะครับ ถูกกว่า 12%เลยนะครับ ซึ่งประหยัดไป 12 บาทเลยนะ โอเค ก็ประหยัดกว่าแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะลองแลกให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ไปให้เราทำการใส่ยอดคะแนนที่เราต้องการแลกตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไป 300 350 เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แลกไป 100 นะครับ อ่ะ ก็จะใส่ไป 350 นะครับผม อ่ะจากนั้นเราก็จะได้ 276 บาทนะครับ ซึ่งจะหักค่าธรรมเนียมไป 24 บาทนะครับ ที่โดนหักไปนะ ก็เราจะได้มา 276 บาทนะครับ ก็ทำการกดที่แลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดแลกปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าเลยนะครับ เงินจะเข้าทันทีนะ ผมแลกไปเมื่อเวลา 22 นาทีนะครับ 15 นาฬิกาบ่าย3 22 นาทีโอเค อันนี้ก็จะเป็นยอดใน True Money Wallet นะครับที่ทางแอปชมชอบเนี่ยได้โอนมาให้นะครับ ซึ่งจะเข้าทันทีนะครับอันนี้ เวลา 15 นาฬิกา 22 นาที ก็ไม่ถึง 3 วิแน่นอนนะครับ เงินเข้าทันทีเลยนะในการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้แลกไปนะครับ เป็นอันนี้เลยนะ อันนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมขอยืนยันว่าในการ แลกเปลี่ยนจากคะแนนชมชอบเนี่ยจาก z.com research เข้า True Money เนี่ยมันได้จริงๆแน่นอน แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมน้อยกว่าการที่เราแลกบัตร True Money แน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวท้ายนี้ผมก็มีซองมาแจกด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ซอง wallet ฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการเขียนรายละเอียดในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ว่าจะแจกเวลาไหนนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้นะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะสอบถามผมมาได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำกับทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากเล่นเว็บนี้อยากเล่นเว็บ z.com research เนี่ยสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สมัครฟรีเล่นได้ฟรีแล้วก็ถอนได้จริง ๆ แน่นอนนะครับ โอเค ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ